นานแค่ไหนหัวใจของฉันก็เป็นของเธอ บทที่ 23.1 แสงสว่างของกันและกัน พาร์ท ภัทรา เมื่อแผ่นหลังที่แสนคุ้นเคยค่อยๆถอยห่างออกไป ฉันก็หันกลับมาคุยกับมิ้นที่นั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามฉัน ที่สายตาเอาแต่แอบมองสอดส่องพี่เนตรจนแทบไม่ละไปไหน เนี่ยแหละน่า มัวแต่ปากแข็งลองใจเขาไปเรื่อย เดี๋ยวสักวัน เขาเกิดท้อขึ้นมาแล้วหายไปนะจะรู้สึก อ้าวอ้าว มัวแต่แอบมองอยู่นั่นแหละ สนใจเขาก็บอกเขาไปตรงๆสิ จะเก็บความรู้สึกตัวเองไว้แบบนี้ให้อึดอัดทำไม ฉันกล่าวกับมิ้น <sighs> ก็หมอเน่เจ้าชู้จะตาย ฉันก็กลัวเป็นเหมือนกันไหม ถึงพักหลังมานี้จะทำตัวดีไม่ยุ่งกับผู้หญิงอื่น แต่ฉันก็ยังไม่ไว้ใจอยู่ดี แต่พี่เนตรเขาดูแลแกดีนะ ตั้งแต่ขึ้นรถมาจนกระทั่งตอนนี้ ฉันเห็นพี่เขาคอยดูแล take care จนแทบจะไม่ห่างเลย มีแต่แกนั่นแหละที่เอาแต่หน้าบึ้งใส่พี่เขา ก็ฉันยังไม่มั่นใจในตัวเขานี่ ลองใจเขามากๆ ระวังเขาจะท้อจนถอยห่างนะ ถึงวันนั้นอย่ามาหาว่าฉันไม่เตือนนะแกยายมิ้น ฉันรู้แล้วน่า มิ้นหันไปมองหมอเนตรด้วยความสับสน ฉันได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ ฉันก็เข้าใจหรอกนะ ว่ามิ้นกลัวว่าตัวเองจะต้องเจ็บปวดเมื่อมอบความรักไปให้กับคนที่ตัวเองรักแล้วเขาไม่เห็นค่า แต่ฉันก็ยังเชื่อลึกๆ ว่าพี่เนตรจริงจังกับมิ้นจริงๆ ไม่ได้เข้าหาเล่นๆ ไม่งั้นพี่เนตรคงไม่ยอมมิ้นถึงขนาดนี้หรอก มาแล้วมาแล้ว ยำทะเลรวมมิตรพร้อมเสิร์ฟค่ะ พี่เนตรถือยำจานใหญ่ยืนยิ้มกว้าง พร้อมเสิร์ฟยำทะเลรวมมิตรหน้าตาน่ารับประทานลงตรงหน้าของมิ้น น่าทานไหมคะ คุณแฟน พี่เนตรนั่งลงข้างๆมิ้น มือเท้าคางส่งยิ้มหวานเพื่อรอคำตอบ ก็งั้นๆแหละ ทานได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ มิ้นทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ไม่สนใจยำจานใหญ่ตรงหน้า เมินหน้าหนีพี่เนตรที่นั่งส่งยิ้มหวานอยู่ข้างๆ ต้องทานได้สิคะ พี่ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะ ลองชิมดูสิคะ พี่เนตรตักยำขึ้นมาแบบพอดีคำ แล้วไปจ่อที่ปากของมิ้น ถ้าฉันอยากทานเดี๋ยวฉันตักเองได้ ไม่ต้องพึ่งคนอื่นให้ป้อนหรอกนะ มิ้นสะบัดหน้าหนี ไม่ยอมทานยำที่พี่เนตรตักขึ้นมาให้ชิม พี่เนตรวางช้อนลงด้วยใบหน้าหงอยๆ งั้นพี่ไม่กลัวแล้วค่ะ เชิญน้องมิ้นกับน้องพัดคุยเล่นกันต่อเถอะค่ะ พี่เนตรลุกขึ้นยืนในตาหมองเศร้าและเดินหันหลังกลับไปยังกลุ่มที่กำลังทำอาหารกันอยู่ตามเดิม แกทำไมไปพูดกับพี่เขาแบบนั้นล่ะ ดูสิ เดินหน้าเศร้าไปเลย ฉันบอกมิ้นด้วยสีหน้าจริงจัง เพราะสงสารพี่เนตร ช่างเถอะ เดี๋ยวก็กลับมาวอแวร์กับฉันต่อ แล้วถ้าเขาถอดใจล่ะ ก็เรื่องของเขา ดีออก ฉันจะได้ไม่ต้องแต่งงานไงแก ชอบเขา แต่ก็ปากแข็ง ฉันก็แค่ไม่อยากให้แกเป็นแบบฉัน ที่ไม่ทันได้บอกความรู้สึกในใจในวันที่เขาหายไปแล้ว ขอบใจมากนะแก ฉันก็งี่เง่าแบบนี้แหละ ฉันได้แต่ส่ายหัวด้วยความเหนื่อยใจ พอตลอดเวลาที่มิ้นรู้ว่าตัวเองมีคู่มั่น มิ้นก็เล่าเรื่องทุกอย่างให้ฉันฟังตลอดว่าคู่มั่นเป็นแบบนู้นแบบนี้ ไม่อยากแต่งงาน พอนานวันเข้า ก็เริ่มรู้สึกดีกับเขา แต่ก็กลัวตัวเองเจ็บ เลยปิดกั้นความรู้สึกของตัวเองไว้ ฉันก็เพิ่งรู้วันนี้เองว่าคู่มั่นของมิ้นก็คือพี่เนตร ถ้าเป็นคนนี้ฉันก็แอบเชียร์นะ เพราะพี่หมอก็มาปรึกษากับฉันเรื่องพี่เนตรเหมือนกัน กั้งตัวโตมาแล้วค่ะ พี่หมอนำกั้งจานใหญ่มาวางลงที่โต๊ะ ตามด้วยกุ้งย่าง ปลาหมึกย่าง ที่ทุกคนช่วยกันถือมา รวมถึงอาหารที่พี่เนตรและบรรดาเหล่าบริการของพี่เมฆช่วยกันทำ หน้าตาช่างดูน่ารับประทาน หู น่าทานจังเลยค่ะพี่ปาย อาหารพวกนี้ด้วย พี่เนตรทำเองหมดเลยเหรอคะ ใช่ครับ คุณเนตรทำเองทุกเมนูเลยครับ พวกผมได้แต่ช่วยเป็นลูกมือ คอยหั่นผัก เตรียมอุปกรณ์ให้ครับ บริการพี่เมฆเอ่ยขึ้นด้วยความชื่นชมในฝีมือการทำอาหารของพี่เนตร เดี๋ยวพวกคุณนั่งทานด้วยกันที่นี่แหละนะ ไม่ต้องแยกไปทานที่อื่นหรอก พี่หมอบอกกับบริการของพี่เมฆ ไม่เป็นไรดีกว่าครับ เดี๋ยวพวกผมแยกไปทานตรงนู้นดีกว่า พวกนายนั่งทานกับฉันเนี่ยแหละ จะแยกไปทำไม วันนี้มาเที่ยว ฉันให้พวกนายรีแลกซ์ได้ตามสบาย แค่ดูแลความปลอดภัยให้พวกฉันก็พอ พี่เมฆกล่าวเสริม เมื่อบริการของตัวเองจะแยกไปนั่งที่อื่น งั้นพวกผมขออนุญาตร่วมโต๊ะด้วยนะครับ ได้สิ มาเลย มาทานกันเถอะ สาวๆคงหิวแล้ว พี่เนตรยิ้มกว้าง เชื้อเชิญบริการพี่เมฆมาร่วมโต๊ะอย่างเป็นกันเอง พวกเราร่วมรับประทานอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย กับฝีมือการทำอาหารของพี่เนตร พร้อมกับพูดคุยเล่นกันอย่างสนุกสนาน เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ยกเว้นก็แต่พี่เนตรที่ดูจะฝืนยิ้ม และพยายามทำตัวให้ร่าเริง เพื่อกลบเกลื่อนความเศร้า ก็ตลอดการร่วมรับประทานอาหาร พี่เนตรก็แยกตัวจากมิ้นท์มานั่งข้างพี่เฟิร์สและพี่หมอ ทำตัวปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ฉันก็แอบเห็นแววตาเศร้าที่ฉายชัดออกมาเพียงแวบให้ได้เห็น จะว่าไป พี่เนตรก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ย ที่โดนเพื่อนตัวดีฉันเมินแบบนั้น เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไป อาหารบนโต๊ะก็แทบไม่เหลือเลยสักอย่าง พวกเราจึงเลือกที่จะแยกย้ายกันไปพักผ่อน แต่ก่อนจะไปพักผ่อน ทุกคนก็ช่วยกันเก็บล้างข้าวของ และอุปกรณ์ต่างๆเข้าที่เข้าทาง แล้วพากันแยกย้ายไปพักผ่อนห้องของตนเอง หนูไปอาบน้ำก่อนไหมคะ เดี๋ยวพี่เตรียมเสื้อผ้าไว้ให้ เมื่อฉันกับพี่หมอเดินเข้ามาในห้อง พี่หมอก็เอ่ยถามฉัน อาบก่อนก็ได้ค่ะ แต่พี่ไปอย่าลืมที่เราคุยกันไว้นะคะ ฉันเดินเข้าไปกอดแขนพี่หมอด้วยความออดอ้อน <laughs> ลืมได้ยังไงคะ เดี๋ยวเราอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยลงไปนอนดูดาวกันค่ะ พี่หมอหัวเราะในลำคอ ยกมือขึ้นลูบผมฉันด้วยความอ่อนโยน งั้นเดี๋ยวลงไปอาบน้ำก่อนนะคะ ค่ะ ฉันรีบเข้าไปอาบน้ำชำระร่างกาย เพื่อจะได้ให้พี่หมอเข้าไปอาบต่อจากฉัน เราจะได้รีบลงไปนอนดูดาวด้วยกัน เพราะที่นี่ดาวสวยมาก จนฉันอดใจรอแทบไม่ไหว ยิ่งได้นอนดูดาวกับคนที่ตัวเองหลงรักมานานแล้ว คงเป็นบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติกน่าดู พี่ปายมาที่นี่บ่อยไหมคะ ฉันเอ่ยถามพี่หมอ เมื่อเราสองคนได้ลงมานอนดูดาวด้วยกันด้านล่าง ไม่บ่อยหรอกค่ะ ปีละครั้งหรือสองครั้งเอง พี่ไม่ค่อยมีเวลามากเท่าไหร่ค่ะ ฉันนอนหนุนแขนพี่หมอ เอียงใบหน้าเข้าหาพี่หมอเล็กน้อย เพื่อรับฟังคำตอบจากพี่หมอ ที่นี่สวยมากเลยนะคะ หนูชอบที่นี่ คราวหลังเรามากันอีกได้ไหมคะ ได้สิคะ คราวหน้าเราชวนครอบครัวของเราทั้งสองมาพักผ่อนที่นี่ด้วยกันดีไหมคะ ดีค่ะ พี่ปายพูดแล้วนะคะ จ้า พี่หมอพูดจบก็กดจูบมาที่หน้าผากมนของฉันเน้นๆด้วยความหมั่นเคี้ยว พี่ปายดูดาวเป็นไหมคะ ฉันถามพี่หมอด้วยความใคร่รู้ หืม แล้วหนูล่ะ ดูเป็นไหมคะ อ้าว ไงถามหนูกลับล่ะคะ หนูถามพี่ปายก่อนนะคะ <laughs> หนูเห็นดาวดวงนั้นไหมคะ พี่หมอชี้นิ้วไปที่ท้องฟ้าสีดำมืด ที่เต็มไปด้วยดวงนภาที่สุกสกาว สวยงามเต็มท้องฟ้า ฉันมองตามมือที่พี่หมอชี้ไปยังท้องฟ้าเบื้องหน้า ไหนคะพี่ปาย ดาวมีตั้งหลายดวง หนูจะรู้ได้อย่างไรคะว่าพี่ปายชี้ดวงไหน ก็ดวงโตๆที่ดูสุกสกาวที่สุดดวงนั้นไงคะ ไหนคะ หนูยังไม่เห็นเลย ฉันกวาดสายตามองไปทั่วท้องฟ้า พยายามหาดวงดาวที่พี่หมอชี้ให้ดูด้วยความตั้งใจ ดาวดวงนั้นไงคะ นั่นไง เห็นหรือยังคะ เมื่อมองหาไม่เจอ ฉันเลยหันหน้ากลับมาหาพี่หมอยังไม่ทันระวัง คนเจ้าเล่ห์ที่ยื่นหน้ามารอฉันจนริมฝีปากของเราทั้งสองแตะสัมผัสกัน โดยที่ฉันไม่ทันได้ตั้งตัว ฉันพยายามผ่าใบหน้าออกจากพี่หมอ แต่ก็โดนพี่หมอใช้มือกดท้ายทอยของฉันเอาไว้ ไม่ให้ขยับหน้าหนีไปไหน ส่วนแขนอีกข้างก็รวบกอดเอวคอดของฉันไว้ ดึงรั้งเข้าหาตัว จนแทบไม่มีพื้นที่ว่างหลงเหลืออยู่ระหว่างเราสองคน ฉันรีบนำมือไปปิดริมฝีปากบางนุ่มของพี่หมอ ที่หมายจะฉกชิงริมฝีปากของฉัน พี่ปาย ฉันพูดเสียงแผ่วด้วยความเขินอาย หนูรู้ไหม ว่าดาวดวงไหน ที่พี่มองว่าสวยงามที่สุด ฉันส่ายหน้าไปมา ก็ดวงดาวที่กำลังลอยเด่นสุกสกาวอยู่ตรงหน้าพี่ ตรงนี้ไงคะ พี่หมอมองสบตาฉันด้วยในตาหวานยังสื่อความหมายลึกซึ้ง พี่ปาย ฉันพูดเสียงแผ่ว มองลึกเข้าไปยังในตาที่สื่อความหมายของพี่หมอที่จ้องมองมายังดวงตาของฉัน ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาเป็นดวงดาวที่ส่องสว่างในใจของพี่ ช่วยทำให้โลกสีหม่นของพี่ มีสีสันที่สดใสขึ้นมา พี่หมอพูดจบก็ค่อยๆจับมือของฉันที่ปิดริมฝีปากพี่หมอออก เคลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้จนหัวใจฉันเต้นทีละรัวไม่เป็นจังหวะ กระทั่งริมฝีปากของเราทั้งสองแตะสัมผัสกันแนบชิด สัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของกันและกัน พี่หมอผ่าใบหน้าออกเล็กน้อยเพื่อดูปฏิกิริยาของฉัน ฉันมองสบตาพี่หมอเล็กน้อย หลับตาลงช้าๆ เพื่อรอรับสัมผัสอ่อนนุ่มจากริมฝีปากของพี่หมอด้วยความเต็มใจ หนูรักพี่ปายนะคะ พี่เปรียบเสมือนดวงดาวที่เข้ามาส่องสว่างในใจหนู ทำให้หัวใจที่มืดมิดได้พบเจอกับแสงสว่าง จนทำให้โลกที่เคยหม่นหมองของหนูกลับมาสดใสอีกครั้ง พี่หมอกดจูบมาที่หน้าผากมนของฉันด้วยความรักใคร่ พี่ก็รักหนูค่ะ เด็กน้อยของพี่ ต่อไปนี้เราจะเป็นแสงสว่างให้กันและกันนะคะ ฉันยิ้มด้วยความปริ่มใจในสิ่งที่พี่หมอพูดออกมา ค่ะ ต่อไปเราจะเป็นแสงสว่างให้กันและกันค่ะ